ขอโทษนะ หูจือข้า
นี่ ฉีเสี่ยวเซวียน ข้าเห็นเจ้าเป็นเพื่อน วันนั้นเจ้าแทงข้า พูดคำเหล่านั้นเพื่อผลักไสข้า ข้าก็ไม่คิดอะไร แต่เห็นชัดว่าเจ้ามีบางอย่างซ่อนอยู่ไม่ยอมบอกข้า นี่เท่ากับไม่เห็นข้าเป็นเพื่อน
ที่จริง คนบนสนามสอบไม่ใช่ข้า
งั้นคือใคร
เหยียน
เหยียน
ตระกูลฉีมีชื่อเสียงแต่ไม่มีใครรู้ ว่าตระกูลฉี มีความลับเรื่องคำสาปทวีรวิญญาณ500 ปีมานี้ คำสาปตามหลอกหลอนลูกหลานตระกูลฉี ดวงวิญญาณหนึ่งคงอยู่ส่วนอีกดวงหนึ่ง ถูกขังเอาไว้ในกระจกวิญญาณ วิญญาณสองดวงของข้า หนึ่งคือเฉียน อีกหนึ่งคือเหยียน ข้าคือเฉียน ส่วนเหยียน คือวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในกระจก บนสนามสอบเย็นหรานทุบกระจกแตกให้เหยียนยึดร่างข้า และถือดาบเผชิญหน้ากับเจ้า
เหตุการณ์ซับซ้อนเช่นนี้เชียว
ถ้านางรับตำแหน่งเจ้าแย่นะ เจ้าไปจากเมืองหลวงจะดีที่สุดแล้ว
คืนนั้นข้าก็มองออกแล้ว แซงทำเป็นเด็ดขาดปะโถ มีอะไรพูดตรงๆไม่ได้หรือไง แสดงได้สมจริงมาก แต่ข้ารู้ว่า เจ้าไม่ใช่คนที่จะขายเพื่อน แต่ข้าคิดไม่ถึงเลยว่าสถานการณ์ตระกูลฉีจะซับซ้อนเช่นนี้ งั้นเหยียนยังจะยึดร่างเจ้าอีกหรือเปล่า
ไม่ เขาถูกผนึกแล้ว
ผนึก ชั่วร้ายเช่นนี้เชียว เจ้ามีความลับที่บอกยาก ข้าก็มีเรื่องปิดบังเจ้า ที่จริงข้าเป็นปีศาจ ลูกของปีศาจพยัคฆ์ เมื่อก่อนข้าไม่เคยรู้เลย หลังจากอีเหมยใช้หอกวัชระแทงเข้ามาในตัวข้า ความทรงจำมากมายก็กลับคืนมา ข้ารู้ ปีศาจกับนักปราบไม่อาจอยู่ร่วมกัน ถ้าเจ้ารู้สึกว่า
ไม่มีท่า เจ้าเป็นปีศาจ ข้ารู้ตั้งนานแล้ว
ฮะ เมื่อไหร่
การทดสอบวันนั้น เหยียนยึดครองข้า ข้าบังเอิญเห็นเจ้า กลายร่างเป็นปีศาจพยัคฆ์ในกระจก
งั้นเจ้า
ไม่เป็นไร คนมีดีชั่ว ปีศาจก็ด้วย ตอนแรกหมู่ตันอยากช่วยเรา นางเสียสละช่วยข้า เจ้าเป็นเพื่อนร่วมเป็นร่วมตายกับข้า ข้าไม่ถือสาแน่นอน